ใครร้อยออกซ้ายเลย100 บาทรับ
ลงนั่งทีละคู่เลยครับนั่งทีละคู่ครับนั่งทีละคู่ครับ
น้ำมนต์
ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะได้มาทำบุญร่วมกันเลยนะครับ
เข้า
ตั้งแต่เหนือจรดใต้
ทีละคู่เลยครับเข้าทีละคู่เลยครับ
เข้าทีละคู่เพื่อความรวดเร็ว
เข้าทีละคู่เลยครับผมว่าเร็วนั้นท้ายแถวเยอะมากหลวงพ่อจะได้เดี๋ยวจะได้ไม่ฉันเป็นแล้วครับ
คืออย่างนี้ผมอยากจะ บอกว่าที่มาที่ไปของฉายาของหลวงปู่เนี่ย เป็นหลวงพ่อน้ำมนต์เดือดเนี่ย เนื่องจากว่าท่านเคยเปิด YouTube ไหมครับจะอยู่ใน YouTube จะอยู่ในเฟซเนี่ย คือ ท่านจะนั่งเขาเรียกอะไรอะ บริกรรมเนี่ย ในน้ำมนต์ที่ตั้งไว้เนี่ย แล้วท่านจะใช้เทียนเนี่ยที่หยด แล้วจะแกว่งเทียนไป ประมาณ5 นาที น้ำจะกระเพื่อมอย่างแรงเลย หลังจากนั้นเสร็จพระประคำที่หลวงพ่อถืออยู่เนี่ยเอาจุ่มลงไปในน้ำเนี่ย มันจะทำให้น้ำผุดเหมือนน้ำเดือด วันนี้หลวงพ่อจะทำน้ำมนต์ให้พนักงานการไฟฟ้า บ่ายนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะไปดูเนี่ยไปดูบารมีท่านนะครับ เปิด YouTube ได้เลย เขาเรียนที่ไหนเนี่ยศิษย์ชั้นไหนเนี่ย
ชั้น 7ครับตึก 1ชั้น 7
ตึก 1ชั้น 7
จะทำน้ำมนต์ประมาณ
ท่านจะบริกรรมนั่งสมาธิในการทำน้ำมนต์เนี่ยที่ดู
11 โมง
ซึ่งไม่บ่อยนักนะครับเพราะว่า ปีหนึ่งเนี่ยท่านจะทำอยู่แค่ครั้งเดียวที่วัด วันนี้มาที่นี่ ท่านก็เลยผมก็เลยบอกท่านว่าพวกเรามากันเยอะ นะครับมากันเยอะอยากจะมา ขอ พึ่ง นะครับผมเองเนี่ยไปพบหลวงพ่อที่สำนักปฏิบัติธรรมนครปฐม เนื่องจากว่าป่วยปวดหัว
มาทางนี้เลยครับคู่มาทางนี้ครับเสร็จปั๊บออกทางนี้ครับ
นะครับ ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ทำจนผมมีความรู้สึก
ออกมาทางนี้เลยครับออกมาทางนี้เลยครับ
ดีขึ้นเป็นลำดับ นะครับดีขึ้น อ้าว เอา20มาขวาเลยนะไม่ต้องเอารูป20ขวา100รับรูปเสร็จออกซ้ายเลย
สำหรับสมาชิกนะครับท่านนมัสการหลวงพ่อเสร็จแล้วท่านไปเบรกได้เลยนะครับและหลังจากนั้นก็มาพร้อมกันในห้องประชุมต่อนะครับเวลา 10:30 นะครับ เบรกได้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกันในห้องประชุมนะครับเวลา 10:30 นะครับ
ประธานอยู่ว่างๆเจอบ้าง ประธานเจอบ้างก็ได้นะ
ใครหัวเข่าไม่ดีจะมีบริการยกครับ ยืนก็ได้ครับ
ให้นั่นเห็นไม่ดู
ใครหัวเข่าไม่ดีก็ย่อตัวเลยครับ
มาไงล่ะ แดงวันดี
ใครรับศีลรับพรหลวงพ่อไปแล้วคืนนี้ไปกินเหล้าอีกนะ
เจ้า เราไม่ได้รับ พี่อ่ะรูปแล้วพี่รับรูป มาแล้วหลวงพ่อมาแล้ว ไหว้อะ ได้ไหว้แขนใช่ไหมนะแจกกันเลย ประธานแจกได้ เดี๋ยวผมจะแจกให้เขานั่งโต๊ะดีกว่าเนาะ
ขอประชาสัมพันธ์
เขานั่งโต๊ะแล้วก็แจก
เล็กน้อยครับ
เดี๋ยวแบ่งไว้
ที่มีงานนัดหมายไว้ขอไว้อาสาสมัครสาขาละ5ท่านหลังจากทานกาแฟทานเบรกเสร็จแล้วเจอกันที่หลังห้องด้านนอกนะครับ
เดี๋ยวหาถุงก๊อบแก๊บก่อน เดี๋ยวดูกันนะ ก็แบ่งนะเดี๋ยวไปเจอแจกกว่าประมาณ 500
หลังห้องประชุมนะครับ
เจอใครพิเศษ ใครเป็นแม่งาน ให้เจอใครเจอคุณใช่ไหม
เดี๋ยวผมครับเดี๋ยวผมไปรออยู่ข้างนอกครับ
เจอ สาขาละ5ท่าน
ดูสาขาละ5ท่านถ้าใครอาสาเยอะก็มาเยอะกันนะครับ
ครับ
พี่ครับพี่ก็สวย แต่ราศีไม่เป็นไรนะครับ
นมัสการพระคุณเจ้าหลวงพ่อแล้วนะครับ พระเบรกได้เลยนะครับแล้วมาพบกันเวลา 10:30 นะครับ
ไหลเยอะเหมือนกัน เออพอแล้ว มีแน่เลยเนี่ย
ก็ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับ พวกเรานักสู้สามารถด้วยกันนะครับ ได้ทำบุญทำกุศล ถือว่า ถวายเป็นพระราชกุศลแด่แม่ของแผ่นดินของเราด้วยนะครับ
ไม่ เดี๋ยวค่อย
โดยความรู้สึกนะครับ พระคุณเจ้าก็ อายุ 87 ปี 55 พรรษา ถือว่าแข็งแรงมากๆนะครับ สำหรับผู้ที่อยู่ในวัยประมาณนี้แต่ท่านดูยัง แข็งแรง นะครับก็คงจะ ด้วย พลังจิตพลังบารมีนะครับ ถือว่ามีโอกาสได้มากราบที่นี่ก็เป็นบุญของพวกเราด้วยเช่นกันนะครับ ครับก็หลังจากเบรกเรียบร้อยนะครับก็เรียนเชิญกลับมานั่งที่ในห้องประชุมแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากช่วงเบรกก็จะมีช่วงสำคัญครับเราจะได้พบปะกับท่านประธาน มีอะไรที่จะถามท่านประธานสหภาพก็โอกาสนี้แหละครับ
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคุณโชคนะ
ใช่ครับ
ครับเราได้ทำงานเป็นภารกิจในส่วนของสหภาพแรงงานกันทั่วประเทศนะครับพบปะปัญหาหรือว่า ยังที่จะหาแนวทางแก้ไขไม่ได้ยังไง ก็มาพูดคุยกันนะครับ
ใช่ครับมีเรื่องราวมากมายทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังวันนี้คงจะต้องเจาะลึกกันเลยนะครับคุณวิรัต
ครับผม
นะฮะ
ก็ถือว่าวันนี้หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะ
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับพบกันกรรมการทั่วประเทศนะฮะ
ครับผม
จัดงานได้สารพัดอย่างเลยนะครับวันนี้พบปะท่านผู้ว่าด้วยพบปะท่านประธาน
ใช่ครับ ครับ
นะครับได้ทำบุญด้วยกัน นะครับ
ซึ่ง
สร้างวัดใหญ่ที่เมืองจีนด้วยนะครับ
ใช่ครับครับก็ถือว่าเป็นพระกุศลนะครับในการร่วมทำบุญกัน
เดี๋ยวช่วงค่ำอีก
ช่วงค่ำหลังจากที่เราได้ ประชุมหารือกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะต้องมานะพบปะสังสรรค์กัน
พบปะแล้วก็ทำพิธีมุทิตาจิต ให้กับพี่ๆใช่ครับ
ผู้ที่เกษียณอายุ ครับผม
ท่านคือผู้สร้างรากฐานให้การไฟฟ้าสร้างความเข้มแข็งให้การไฟฟ้านะครับก็ มีโอกาสมาแสดงมุทิตาจิตด้วยกันนะครับ
วันนี้ก็เห็นเจตจำนงเห็นความตั้งใจของพี่ๆสมาชิกสรของเรานะครับมาร่วมทำบุญกันวันนี้ก็ต้องบอกว่าแต่ละท่านนะครับจิตใจอิ่มเอิบนะครับ
อิ่มเอิบครับ
อยากจะร่วมทำบุญกันเพื่อสร้างกุศลด้วยกันนะครับเพื่อ อย่างน้อยนะครับการที่จะทำบุญในลักษณะแบบนี้มาแบบรวมกันเยอะๆมาพบปะกันเนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับคุณโจ้นะ
ใช่เขาเรียกว่ามหากุศลนะครับมหากุศล
ครับผม
ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับว่าคนเรานั้น 65 ล้านคนในเมืองไทยกว่าจะได้มีโอกาสมาพบปะมาอยู่ด้วยกันมาทำงานด้วยกัน
ครับ
นะครับมันต้องมีบุญที่สร้างสมร่วมกันมา
ครับ
มีบุญมีกรรมซึ่งประสานเชื่อมโยงกันมานะครับถึงได้มีโอกาสมาอยู่ร่วมกันมาสู้ด้วยกัน
ครับผม
นะครับหลายท่านนี่เห็นกันมาหลายๆปีเลย คุณวิรัตนี่นอกจากเป็นโกทีมชาติแล้วเนี่ยยังมาทำงานสหภาพได้ไงเนี่ย
นั่นแหละครับก็ในฐานะของสมาชิกคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสมารับใช้ เพื่อนสมาชิกด้วยกัน
ครับผม
นะครับแล้วก็ถือว่ามาได้ทำงานนะครับในหลายส่วน อย่างวันนี้เราก็เห็นว่า เพื่อนสมาชิกที่อยู่ตามภูมิภาคของเรานะครับได้เดินทางเข้ามา บางท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตานะครับตลอดระยะเวลา4 ปีนะคุณโชคนะ
4 ปี
3 ปีกว่าจะ4 ปีนะ
ใช่ครับ
ที่เราได้พบปะร่วม กิจกรรมร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับผมเชื่อเลยหลายท่านก็ยังอยากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเจตนารมณ์เจอกันยังทักทายกันยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน นี่แหละคือต้องบอกว่ามิตรภาพความยิ่งใหญ่ของ สมาชิกของเรา
ใช่
ประกาศไง
ครับ
ความจริงแล้ว
ได้เดี๋ยวแจกบนโต๊ะ
การที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับทำให้เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันทำให้เราได้เข้าใจกันนะครับแต่ตอนนี้ กรรมการชุดนี้ก็เริ่มจะหมดวาระซะแล้วนะครับเหลือเวลาอีกไม่นานนะครับ
ครับก็ต้องบอกว่า ตลอดระยะเวลา3 ปีกว่าที่เราได้ทำงานร่วมกันนะครับทั้งในส่วนสำนัก กรรมการบริหารใหญ่ส่วนกลางที่ร่วมทำงานร่วมกันกับสมาชิกคณะกรรมการ กรรมการตามประจำสาขานะครับแล้วก็ สมาชิก ทั่วประเทศนะครับ หลายๆอย่างหลายๆกิจกรรมเราก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพื่อจะ ดูแลความทุกข์สุขของ
เดี๋ยวหลวงพี่
สมาชิกสหภาพของเราทั่วประเทศ
ลองเปิดดูหน่อย
และวันนี้ก็
ลองเปิดดู
เป็น นิมิตหมายที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้กลับมาร่วมประชุม สัมมนานะซึ่งต้องบอกว่าเป็นกรรมการบริหารใหญ่นะครับจากทั่วประเทศมาพบปะกันนะครับ
พี่แดงถาม หนูตกลงเลย บูชา
ครับก็ ในการสืบสานพระพุทธศาสนานะครับ
พ่อขออนุญาตเปิดดูเลยนะ
หนึ่งในการ สร้างสรรค์ในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ โลก นะครับการก่อสร้างถาวรวัตถุก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่ง นะครับ
พ่อเหรียญ
ในโอกาสนี้นะครับ ปี3ขออภัยตัวเลขไม่ชัดนะฮะ โอกาสนี้นะครับทุกท่านมีโอกาสนะฮะได้บูชาเหรียญหลวงพ่อเหรียญทวีศักดิ์ดอยหล่อนะครับรุ่นแสยิตมีแล้วรวยนะสร้างที่วัดป่าสมเด็จ1มุกดาหารนะครับ 28-29 กันยา 2533 หรือ 37 เก่ามากครับ มีรุ่นเดียวฮะ รุ่นแสยิตนะครับบูชา องค์ละ300 บาทเท่านั้นนะครับโอ้ รุ่นแสยิตนะครับมีแล้วรวยบูชาเพียงองค์ละ300 บาทนะครับท่านใดมี ความสนใจนะครับ อยากจะมีไว้บูชาก็ติดต่อได้ที่ทางกรรมการนะครับ เป็นเหรียญ ทองแดงลงดำนะฮะ ทองแดงลงดำนะครับ